ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเซี่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาดูแปลงนาของลุงชุมพรนะครับ อยู่ที่ไหนนะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะลุง
พืชอุดมคลอง13พืชอุดมครับ
พืชอุดมคลอง13นะครับพี่น้องครับโอ้โห
ลำลูกกา
ใช้กิ่งทองใบหยกอย่างเดียวล้วนๆไม่มีการผสมเคมีใดๆทั้งสิ้นโอ้โหนะครับไม่ได้เอาปุ๋ยเคมีมาใส่เลย ใช้ใบหยกอย่างเดียวล้วนๆครับพี่น้องครับโอ้ยดู ลุงประทับใจมากนะครับ ดีไหมอย่างเงี้ยประทับใจเนาะ
ประทับใจครับ
ประทับใจมากเลยใช้กิ่งทองใบหยกนะครับเป็นชาวนาจริงๆ
ครับ
ทำนาเป็นอาชีพเลยนะครับเห็นลุงเขียวอยู่ที่ไหนนะอยู่ใน YouTube
ใน YouTube ครับ
แล้วโทรสั่งเลย
ครับ
<laughs> นี่แหละครับ โอ้พี่น้องดูรวงข้าวโอ้ยเป็นตาออนซอนเป็นตาออนซอน ดูครับดีใจครับดีใจ ดีใจด้วยเลยล่ะ อย่างงามเลยลุงเนาะ
ครับ
มันเข้าเม็ดเข้ารวงอย่างโอ้ยหนาปึ๊ดเลยพี่น้องครับดูเอา โอ้โหดูครับ โอ้โหบึกเลย พี่น้องเอ้ย ทำไมมันเสมอกันดีจังล่ะเนาะ มันไม่มีต้นสูงต้นเตี้ยนะลุง มันเป็นต้นแบบเท่ากันเสมอกันหมดเลยอ่ะ ดีจังเลยเนาะ <laughs> ว้าดิโถ อะไรจะงามขนาดนี้เนี่ย